สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนมีทีเด็ดวิเคราะห์บอลมาแนะนำเพื่อนๆ อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าผมคัดมาให้เพื่อนๆสี่คู่เหมือนเดิมเลยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลโลกผมเริ่มต้นด้วยคู่เด่นประจำวันนี้นะครับ เตะเวลาตีสองนะครับวันนี้เวลจะพบกับอังกฤษนะครับผมเปลี่ยนมาเปิดด้วยเป็นรูป information นะครับว่าเวลวันนี้มีใครบ้างแล้วก็อังกฤษมีใครบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ย้อน กันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูเอเชียนแคปกันก่อนนะครับวันนี้เวลาตีสองที่สนามอหมัดบินอาลีสเตเดียมนะครับเป็นอังกฤษมาต่อเวลอยู่ rate ประมาณสัก ครึ่งควบลูกจริงๆราคาหนึ่งลูกราคาลูกควบมีให้เห็นนะครับแต่ว่าวันนี้ราคากลาง อยู่ประมาณสักหนึ่งลูกนะครับ สูงต่ำอยู่ประมาณสองลูกครึ่งนะครับสำหรับคู่นี้ด้วยในกลุ่มเนี่ยมีอังกฤษอิหร่าน อเมริกาแล้วก็เวลเวลอยู่อันดับสี่เลยนะครับมีแต้มเดียวในขณะเดียวกันอังกฤษ อยู่อันดับที่หนึ่งมีสี่แต้มนะครับเวลอยู่อันดับสิบเก้าของโลกนะครับนาทีนี้ส่วนอังกฤษอยู่อันดับห้าของโลกนะครับพวกเขาเจอกันบ่อยนะครับไล่มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันยี่สิบ เวลถึงแม้ว่าจะเป็นคู่ปรับตลอดกาลของอังกฤษแต่ว่ายังไม่เคยแพ้อังกฤษเลยนะครับเจ็ดนัดติดแล้วเกมล่าสุดเจอกันเมื่อเมื่อปี สองพันยี่สิบ อังกฤษเอาชนะเวลมา สามศูนย์ นะครับส่วนเอเชียนแคปต้องบอกว่ามันมี rate ให้ดูอยู่ประมาณห้าครั้งอังกฤษเกมล่าสุดเพิ่งเอาชนะเวลมา สามศูนย์ เอเชียนแคปนี่อยู่ประมาณลูกครึ่งทำเงินได้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้น rate ต่ออยู่ประมาณครึ่งควบลูกชนะมา สองหนึ่ง ก็ทำเงินได้เหมือนกันนะครับห้าครั้งทำเงินได้สามครั้งมีหลุดสองครั้งบอลส่วนใหญ่ over under เท่ากันนะครับจะออกไปทาง over ซะด้วยซ้ำเพราะว่าสองเกม ที่ผ่านมาเวลาที่อังกฤษต่อแพงนี่จะราคา over สูงนะครับแต่ว่าเกมนี้อยู่ประมาณสองลูกครึ่งก็ถือว่ากลางๆนะครับ เวลเกมล่าสุดเพิ่งพลาดท่าแพ้อิหร่านมานะครับ สองศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเนี่ย พวกเขาทำอะไรสหรัฐอเมริกาไม่ได้แบ่งกันมาคนละหนึ่งแต้ม นะครับแต่ว่าถือว่าฟอสองเกมที่ผ่านมาเวลยังโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักโดยเฉพาะยิ่งเกมล่าสุด แพ้อิหร่านไปลุยเลยนะครับเตะมุมก็แพ้ด้วยสองต่อเจ็ดเอเชียนที่ครับไปต่ออิหร่านอยู่ราคาปอโดนกระซวกไปสองประตูหลุดนะครับแล้วก็ยิง จริงๆจะว่ายิง under ก็ได้เพราะว่ามันออกมาเป็นบอลดิวนะครับสองนัดติดเลย สถิติ สิบ นัดของเวลต้องว่าไม่ดีนะครับ สิบ นัดชนะแค่เกมเดียวเสมอ สาม แพ้ไปถึง หก ครั้งนะครับ เอเชียลีกสิบ นัดทำเงินได้แค่ สี่ ครั้งเองแล้วก็ยังไม่สามารถทำเงินได้ใน สาม นัดที่ผ่านมานะครับ แตกต่างจากอังกฤษชัดเจนต้องบอกว่าในทัวร์นาเมนต์นี้ยังไม่แพ้ใครนะครับ อังกฤษเปิดหัวด้วยการถล่มอิหร่าน หกสอง แล้วก็แบ่งแต้มกับอเมริกามา ทีมละ หนึ่ง แต้มนะครับ วันที่ไปต่ออเมริกานั้นเนี่ยต่ออยู่ประมาณสักครึ่งครบลูก เอเชียลีกสิบ นัดหลังสุดก็ยังไม่ได้ทำเงินมากมายนะครับ สิบ นัดทุกรายการทำเงินได้แค่ สาม ครั้งเสมอ สอง หลุดไป ห้า ครั้งบอล over under เท่ากันนะครับ จาก สิบ นัดหลังสุด ผลต่างประตูได้เสีย ห้า เกมล่าสุดอังกฤษดูดีกว่านะครับ ถึงแม้ว่าจะติดลบอยู่ หนึ่ง ประตู แต่ว่าเฉลี่ยยิงประตูได้ตั้ง หนึ่งจุดแปด ประตูนะครับ ในขณะเดียวกันเวลติดลบอยู่ ห้า ประตู ยิงประตูเฉลี่ยได้แค่ ศูนย์จุดแปด ประตูเท่านั้นเอง นะครับ เรทเปิดมาเวลราคารองอยู่ประมาณสักหนึ่งลูก ห้า นัดหลังสุดทำเงินได้ หนึ่ง ครั้งเสมอ หนึ่ง นะครับ หลุด สาม ในขณะเดียวกันอังกฤษเอเชียนคัพเรทต่ออยู่ หนึ่ง ลูก ห้า เกมหลังสุดทำเงินได้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง แล้วก็หลุดกับนัดเจอฮังการีแล้วก็นัดเจอเช็กนะครับในปี สองพันเก้า และก็ปี สองพันยี่สิบสอง ปีนี้ แล้วก็บอลส่วนใหญ่เป็นบอล under นะครับของทั้ง สอง ทีมเลยก็แบ่งกันไป under สาม ใน ห้า นัดทั้ง สอง ทีมเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเวลกับอังกฤษเกมนี้ถือว่าเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับ อังกฤษนี่น่าจะ ถ้าแบ่งแต้มกับเวลไปได้การันตีเข้ารอบอันดับที่หนึ่ง หรือเปล่า เพราะว่าต้องไปลุ้นดูว่าอิหร่านจะชนะอเมริกาได้หรือไม่นะครับ วันนี้ต้องบอกว่า line up ออกมาเวลน่าจะใส่เต็มที่พวกเขาเล่นในแผน สาม สี่ สาม นะครับ ในขณะเดียวกันอังกฤษจะอยู่ในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าตาก็อยู่ประมาณนี้เดี๋ยวผมโน้ตไว้ให้ดูเลยว่ามีใครเด่นๆบ้างแอมปาดูนะครับแรมซี่ นะครับมีเจมส์นะครับมีแกเรตเบลใช้ได้นะครับสำหรับเวลในขณะเดียวกันอังกฤษซูเปอร์สตาร์ล้นทีมนะครับวันนี้ขยับมาใช้แม็กควายแล้วนะครับเล่นคู่กับจอห์นสโตนมีลูกชอคายวอลเกอร์ก็กลับมาแล้วนะครับ จูดเบลลิงแฮมดีแคนไรท์เมสันเมาส์ฟิลโฟเดนลาฮิมสเตอร์ลิงแล้วก็แฮร์รี่เคนนะครับ วันนี้มีข่าวว่าฟิลโฟเดนน่าจะได้ลงแทนบากาโยซาก้านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นดู ส่วนเวลเองนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามีนักเตะถ้าเป็นแนวรับนะเดวิส หกจุดเจ็ดเก้า นะครับในขณะเดียวกันตกกลางเนี่ยเอ็มปาดูกับโรเบิร์ตก็ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็มัวแล้วก็แกเรตเบลน่าลุ้นส่วนอังกฤษวันนี้ต้องบอกว่า แตกต่างนะครับ เพราะว่าแบ็คขวาเนี่ย WhoScored ให้เป็นทิปเปียแต่ว่าฟัตม็อบให้เป็นคายวอลเกอร์นะครับ แล้วก็มีนักเตะจี๊ดๆอย่างแฮร์รี่เคน เจ็ดจุดสามศูนย์ ดีแคนไรท์ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แฮร์รี่แม็กไกวร์ เจ็ดจุดห้าสอง บิโยซาก้าอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดสาม ต้องมาลุ้นดูเพราะว่า average rating วันนี้อังกฤษเหนือกว่านะครับ แต่ว่าการจบสกอร์ลูกอากาศการ tackle ต้องยกให้เวลความสดต้องโยนมาอังกฤษนะครับ วันนี้เวลยังไม่มีเวนเฮนเนสซี่นะครับ ส่วนอังกฤษต้องมาลุ้นดูว่าคายวอลเกอร์ เบนไวท์ แฮร์รี่เคน แล้วก็เจมส์แมดิสัน จะได้ลงกันหรือไม่นะครับ วันนี้ WhoScored ให้อังกฤษเฉือนเวลด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง ผมว่าทั้งสองทีมเปิดเกมแรกสู้กัน แต่ว่าด้วยชื่อชั้นของอังกฤษที่เหนือกว่า แล้วทั้งสองทีมเป็นทีมที่ต่างฝ่ายต่างแพ้กันไม่ได้นะครับ เวลต้องบอกว่าสถิติที่ผมแบเบอร์มาให้ดูเป็นรองอังกฤษเยอะ วันนี้เลทเปิดมาต่อหนึ่งลูก ขออนุญาตเชียร์อังกฤษทีมเยือนครับ คู่ถัดมาเวลาสี่ทุ่มนะครับ วันนี้เนเธอร์แลนด์จะพบกับกาตาร์ที่สนามอัลบายสเตเดียม เป็นเนเธอร์แลนด์นะครับ จะเจอกับเจ้าภาพแล้วก็วันนี้มาต่อเจ้าภาพอยู่ราคาประมาณสัก ลูกครึ่ง สูงต่ำอยู่ประมาณสองลูกครึ่งครบสามนะครับ ราคาไหลขึ้นไปเป็นสามเม็ดก็มีเหมือนกันสำหรับ over under ในกลุ่มเนี่ยเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับหนึ่งนะครับ กาตาร์อยู่บ๊วยที่สี่เลยนะครับ เนเธอร์แลนด์ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีสี่แต้มส่วนกาตาร์อยู่อันดับที่สี่เล่นไปสองนัดยังไม่มีแต้มนะครับ เนเธอร์แลนด์อยู่ที่แปดส่วนกาตาร์อยู่อันดับห้าสิบเลยพวกเขาไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ สถิติของเนเธอร์แลนด์ยอดเยี่ยมนะครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะ เสมอแบ่งแต้มกับเอลซัลวาดอร์มาวันนั้นต่อเอลซัลวาดอร์อยู่ครึ่งควบลูกก็หลุดไป นะครับแล้วก็เป็นบอล under มาสี่นัดติดแล้วนะครับนัดที่ชนะเซเนกัล สองศูนย์ วันนั้นต่ออยู่ครึ่งควบลูกทำเงินได้แต่ว่าบอลเป็นบอล under สิบนัดหลังสุดเนเธอร์แลนด์พวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะเจ็ดเสมอสามเอเชียนะครับทำเงินได้สิบนัดหลังสุดนะทำเงินได้หกครั้งเสมอหนึ่งหลุดแค่สามครั้งบอลส่วนใหญ่ over under เท่ากันนะครับแต่ว่าสี่นัดหลังสุดเป็นบอล under ในขณะเดียวกันกาตาร์สองนัดที่ผ่านมาทำได้ประตูเดียวเองนะครับโดนไปห้าประตูทำให้สถิติพวกเขาย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะครับเป็นเจ้าภาพแล้ววันนี้ต้องมาเจอทีมกังหันลม ที่มีโอกาสเต็งแชมป์เหมือนกันเพราะสิบนัดหลังสุดยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์วันนี้ต้องบอกว่ากาตาร์หนักอีกแล้วนะครับผลต่างประตูได้เสีย ห้าเกมหลังสุดเนเธอร์แลนด์ดูดีกว่าเยอะนะครับบวกอยู่หกประตูยิงประตูเฉลี่ยอยู่ หนึ่งจุดแปด ประตูส่วนกาตาร์ติดลบอยู่หนึ่งประตูยิงประตูได้แค่ลูกเดียวจากห้าเกมหลังสุดนะครับ เอเชียนะครับเลทต่ออยู่ประมาณสักสองลูกควบเนี่ย กาตาร์เนเธอร์แลนด์นะสี่นัดมีแค่สี่นัดเท่านั้นเองทำเงินได้สองครั้งแล้วก็หลุดสองครั้ง บอล over under สามลูกนี่ยิง over ไปสี่จากห้าเกมหลังสุดส่วนกาตาร์ เป็นบอล under นะครับแล้วก็ราคาเอเชียนแคปตรงนี้เนี่ยไม่มีนะครับเดี๋ยวผมลุ้นอีกรอบจริงๆมันจริงๆลูกครึ่งกับสองลูกผมว่าก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะไม่น่าจะถึงสองลูกควบนะครับ ก็ต้องบอกว่าเนเธอร์แลนด์วันนี้ชุดใหญ่นะครับอยู่ในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง นะครับส่วนกาตาร์จะอยู่ในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง เหมือนกันเนเธอร์แลนด์ผู้รักษาประตูใช้เป็นน็อปเพิร์ดนะครับ เจ็ดจุดสองหก เลย เอเวอเรสต์เรตติ้งแนวรับมีเดอริก ฟันไดอาเก้นะครับแบ็กซ้ายเป็นดารี่บินแบ็กขวาคือดัมไฟ มิดฟิลด์ตัวรับมีลุกเดอยองนะครับแล้วมีแฟรงค์เดอยองนะครับแล้วก็มีคุปไมเนอร์ แนวรุกมีสามคนนะครับกักโปเบิร์กไวแล้วก็คลาสเซน ส่วนกาตาร์ไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่นะครับผู้รักษาประตูมีบาแชม นะครับฮัสซานคูชีแล้วก็ซามานเป็นมิดฟิลด์อ่ะไม่ใช่เป็นเซนเตอร์สามคนนะครับแบ็กซ้ายคืออันเมด แบ็กขวาคือโมฮัมหมัดนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนคือบูดาฟเล่นคู่กับเฮดอชแนวรุกมีอาลีมุนตารีแล้วก็อาติฟ วันนี้เนเธอร์แลนด์ทำไปแล้วสามประตูกับสองแอสซิสต์นะครับเอเวอเรสต์เรตติ้งอยู่ที่ หกจุดเก้า เหนือกาตาร์เยอะนะครับถึงแม้ว่าการจบสกอร์จะเป็นรองกาตาร์เล็กน้อยนะครับแต่ว่าลูกอากาศ และก็ความสดผมว่าเนเธอร์แลนด์ได้เปรียบนะครับกาตาร์วันนี้เหนือกว่าแค่การเลี้ยงบอลนะครับต้องมาลุ้นดูว่าเมมฟิสเดอร์ปายแล้วก็มาเทนเดอรูนจะฟิตพร้อมลงสนามหรือไม่ เนเธอร์แลนด์ไม่แพ้ใครจาก สิบหก นัดในเกมฟีฟ่าเวิลด์คัพ ย้อนหลังมานะครับวันนี้เนเธอร์แลนด์ฮูสกอร์ให้ถล่ม กาตาร์ สี่ศูนย์ นะครับเช่นนี้ก็ผมเลย rate อยู่ประมาณสักสองลูกต้องขออนุญาตเชียร์เนเธอร์แลนด์ต่อสองลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมานะครับเวลาสี่ทุ่มที่สนามคาลิฟาอินเตอร์เนชั่นแนลสเตเดียมวันนี้เอลซัลวาดอร์จะพบกับเซเนกัลนะครับทั้งสองทีมกินกันไม่ลงนะครับ rate เปิดมาเป็นเซเนกัลมาต่อเอลซัลวาดอร์อยู่ราคาประมาณสัก ราคาปอนะครับสูงต่ำประมาณสองลูก ในกลุ่มนี้เนี่ยก็มีเอลซัลวาดอร์อยู่อันดับสองนะครับเซเนกัลอยู่ที่สาม เอลซัลวาดอร์นี่เล่นไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งนะครับมีสี่แต้มส่วนเซเนกัลเล่นไปสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มนะครับคู่ฟัดคู่เหวี่ยงเอลซัลวาดอร์อยู่อันดับสี่สิบสี่เซเนกัลอยู่อันดับสิบแปดนะครับเคยเจอกันครั้งหนึ่ง ในปี สองพันห้า ที่ศึก แอล จี ครับเซเนกัลชนะเอลซัลวาดอร์มา สองหนึ่ง นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเอลซัลวาดอร์สิบนัดหลังสุดแพ้เกมเดียว ยิงสองเกมที่ผ่านมาถล่มกาตาร์มา สองศูนย์ แล้วก็แบ่งแต้มกับเนเธอร์แลนด์มา หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เป็นบอล under มาเก้านัดติดแล้วแต่ว่าเอเชียนะครับสิบนัดหลังสุดทำกันได้เจ็ดครั้งถือว่ายอดเยี่ยมสำหรับ เอลซัลวาดอร์นะครับส่วนเซเนกัลเองพวกเขาแพ้เนเธอร์แลนด์มา สอง ศูนย์ แล้วก็ไปถล่มกาตาร์มา หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับก็ถือว่าไปต่อกาตาร์อยู่ประมาณสัก ครึ่งลูกก็ทำเงินได้นะครับสิบนัดหลังสุดชนะสี่เสมอสองแพ้ไปถึงเท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ครั้งนะครับ เอเชียแฮนดิแคปเก้าเกมหลังสุดทำเงินได้สี่ครั้งบอล over under เท่ากันนะครับผลต่างประตูได้เสีย ห้าเกมหลังสุดเซเนกัลดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับทำได้หกเสียห้าบวกอยู่หนึ่งประตูเฉลี่ยยิงประตูได้ หนึ่งจุดสอง ประตูส่วนเอลซัลวาดอร์เนี่ยน้อยกว่าจริงแต่ว่าบวกอยู่สองประตูเหนือกว่านะครับ ยิงประตูเฉลี่ย ศูนย์จุดหก ประตูเอเชียนะครับถ้า rate ราคาเสมอเซเนกัลนี่ทำเงินได้สองครั้งเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับจากห้าเกมหลังสุด ส่วนเซเนกัลเองห้าเกมล่าสุดพวกเขาทำเงินไม่ได้เลยนะครับใน rate เสมอบอลส่วนใหญ่ เป็นบอล under ผมฟันธงเลยสองลูกควบนะครับก็เดี๋ยวโน้ตไว้นิดนึง ว่าอยู่สกอร์ต่ำได้นะครับ วันนี้เอลซัลวาดอร์จะเล่นในแผน ห้า สี่ หนึ่ง นะครับแนวรับนี่แน่นโป๊กนะครับมีผู้รักษาประตูอย่างโดมิเกส เซนเตอร์สามคนมีตอเรสหินคัปปี้โปโรโซนะครับแบ็กซ้ายคือเอสตูปินานแบ็กขวาคือพรีเซโด มิดฟิลด์ตัวกลางมีวาเลนเซียนะครับไคเซโดกรูเอโซและก็พลาโตแนวรุกหน้าเป้าใช้คนเดียวเลยคือเอสตราดานะครับส่วนเซเนกัลจะอยู่ในแผน สี่ สอง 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 มีผู้รักษาประตูตัวเก่งอย่างเมนดี้นะครับเซนเตอร์สองคนคือเดียโลคูลิบาลีแบ็กซ้ายคือจาคอบแบ็กขวาคือซาบาลีนะครับ มิดฟิลด์ตัวรับมีกุยเย่นะครับแล้วก็มีเมนดี้ในขณะเดียวกันแนวรุกสี่คนมีเดียต้าซานะครับแล้วก็มีโบราเย่เดียรวมไปถึงเดียฮาวนะครับ วันนี้ก็ต้องบอกว่า เอลซัลวาดอร์เนี่ยทำไปแล้วสามประตูส่วนเซเนกัลเนี่ย ทำไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับ average rating เท่ากันเลย หกจุดแปด นะครับความสดนี่ต้องยกให้เอลซัลวาดอร์แต่ว่าการจบสกอร์ลูกอากาศการเลี้ยงบอลเซเนกัลได้เปรียบนะครับ วันนี้นักเตะที่พลาดลงแน่ๆคือเมนเดสนะครับของเอลซัลวาดอร์แล้วก็เอนเนอร์วาเลนเซีย ต้องมาลุ้นดูเพราะว่าเขาทำไปแล้วสามประตูให้เอลซัลวาดอร์ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับต้องมาลุ้นดูว่าจะฟิตพร้อมลงสนามหรือไม่ส่วนทีมเยือนวันนี้ยังไม่มีซาดิโอมาเน่แล้วก็คูยาเต้นะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้คู่นี้เสมอกันนะครับเอลซัลวาดอร์เสมอเซเนกัลหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผมจริงๆมองก็น่าจะเสมอนะครับเพราะว่าเอลซัลวาดอร์เนี่ยน่าจะเล่นรัดกุมได้เปรียบถ้าบวกหนึ่งแต้มนะครับก็จะไปมีห้าแต้มต้องมาลุ้นดูว่าเนเธอร์แลนด์จะทำอะไรกับกาตาร์แต่ผมมองว่าเอลซัลวาดอร์น่าจะได้เปรียบ เล่นสบายกว่านะครับแต่ว่าความฟิตพร้อมเซเนกัลเกมนี้ก็สู้ตายเหมือนกัน ทั้งสองทีม rate อยู่ประมาณสักเซเนกัลมาต่อปอขอเชียร์ทีมรองดีกว่าครับให้เชียร์เอลซัลวาดอร์ rate รองปอเชียร์ได้ครับ ไม่ใช่ rate รองปอนะครับ rate เสมอนะครับให้เชียร์เอลซัลวาดอร์ rate ต่อเสมอเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายนะครับคู่ดึกเวลาตีสองวันนี้คู่กัดตลอดกาลนอกสังเวียนลูกหนังเหมือนกันนะครับอิหร่านจะพบกับสหรัฐอเมริกาที่สนามอันตูมามาสเตเดียมนะครับไม่น่าเชื่อว่าวันนี้อเมริกามาต่ออิหร่านอยู่ราคาปอนะครับสูงต่ำนี่อยู่ประมาณสองลูกควบอิหร่านฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าด้วยทัวร์นาเมนต์นี้นะครับประมาทไม่ได้ นะครับพวกเขาอยู่อันดับสองนะครับ มีสามแต้มเล่นไปแล้วสองเกมยังไม่ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับมีสามแต้มส่วนอเมริกาเนี่ยเล่นไปแล้วสองนัดยังไม่ชนะใครเสมอสองเกมเลยมีสองแต้ม อิหร่านอยู่อันดับยี่สิบนะครับอเมริกาอยู่อันดับสิบหกพวกเขาไม่เคยเจอนะแต่ว่าอิหร่านเกมล่าสุดเพิ่งชนะเวลมา สองศูนย์ หลังจากที่พ่ายอังกฤษมา หกสอง นะครับ ทำให้สิบนัดหลังสุดนี้พวกเขาชนะ ห้าเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับเอเชียลีก สิบนัดนะทำเงินได้ทั้งหมดห้าครั้งบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under แต่ว่าฤดูกาลนี้เป็น over กับ deuce นะครับยังไม่แพ้ในส่วนของบอล under นะครับ ส่วนอเมริกาเปิดหัวมาเสมอทั้งเวลเสมอทั้งอังกฤษนะครับทำประตูก็ได้น้อยแต่ว่าเหนียวเสียประตูน้อยนะครับสิบนัดหลังสุดชนะสามเสมอห้านะครับแพ้สองเอเชียลีกทำเงินได้แค่สามจากสิบนัดหลังสุดและบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under มาเจ็ด นัดติดแล้วนะครับ ห้าเกมล่าสุดจริงๆแล้วอิหร่านเนี่ย ติดลบอยู่เยอะกว่านะครับลบสามอเมริกาลบสองนะแต่ว่าอิหร่านนี่ยิงประตูเฉลี่ยได้เยอะกว่านะครับ หนึ่งจุดสอง ประตูส่วนอเมริกาเนี่ยยิงได้แค่ ศูนย์จุดสี่ ประตูเท่านั้นเองนะครับ อิหร่าน rate อยู่ประมาณสักครึ่งครบลูกนะครับไม่ใช่ rate ปอนะผมว่าเอเชียลีกครับนี่เพี้ยนนะจริงๆผมให้อยู่ rate สักครึ่งลูกบอลรองนะครับ rate รองครึ่งลูก rate รองครึ่งครบลูก อิหร่านนี่ทำเงินได้สามจากห้าเกมหลังสุด ส่วนอเมริกา rate ต่อสักครึ่งครบลูกนี่ทำเงินได้สองจากห้านัดหลังสุดแล้วบอลส่วนใหญ่เป็นบอล under หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมโน้ตนิดหนึ่งว่าคู่นี้ น่าเชียร์บอล under นะครับ พวกเขาต้องบอกว่า ด้วย line up เนี่ยมันออกมาแล้วแหละว่า WhoScored ให้อิหร่านอยู่ในแผน สี่ สอง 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 นะครับมีผู้รักษาประตูอย่างฮอสซินี่ นะครับแล้วก็มีแบ็กซ้ายอย่างโมฮัมหมัดีแล้วก็แบ็กขวาอย่างเรเซเนียนนะครับ เซนเตอร์สองคนคือฮอสซินี่เหมือนกันแล้วก็โปลากันจี้นะครับ average rating นี่ผมต้องยกให้แบ็กขวากับ เป็นผู้รักษาประตูตำแหน่ง จี เค เลยนะครับมิดฟิลด์ตัวรับสองคนคือเชดมี่แล้วก็เอซาโตราฮีนะครับแนวลุกอีกสี่คนคือ ฮาจาซาฟีแล้วก็กูซา กูลีซาเดนะครับรวมไปถึงทาเรมี่แล้วก็อุสมอนกันด้วย ส่วนอเมริกาวันนี้จะมาเยือนอิหร่านในแผน สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูอย่างเทอร์เนอร์ก็อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งสาม เซนเตอร์สองคนคือซิมเมอร์แมนแล้วก็วีม ถือว่าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับรีม หกจุดแปด แบ็กซ้ายคือโรเบอร์สัน แบ็กขวาคือเดส มิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งคนคืออดัมเล่นคู่กับโมซ่าแล้วก็แม็กเคนนี่แนวรุกมีซาเจนพูลิซิกแล้วก็เวอาร์ นะครับวันนี้อิหร่านนี่ทำประตูได้เยอะกว่าทำได้สี่ประตูกับสองแอสซิสต์ส่วนอเมริกานี่ทำได้หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นเองนะครับ average rating อิหร่านกับอเมริกาเท่ากันเลยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด แต่ว่าความฟิตเนี่ยต้องบอกว่าความเป็นเด็กนะอเมริกาสดกว่านะครับการจบสกอร์การ tackle อิหร่านได้เปรียบแต่ว่าการลูกกลางอากาศกับการเลี้ยงบอลอเมริกาเหนือกว่านะครับวันนี้ตัวเจ็บอิหร่านมีให้เห็นแล้วนะครับต้องมาลุ้นดูว่าอัมมัด นูรูลาฮีนะครับจะฟิตพร้อมลงสนามหรือไม่ ส่วนเบราวานกับจาฮันบาร์กนะครับเจ็บแน่นอนนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าอเมริกาเสมอมาสามเกมติดแล้วในเกมฟีฟ่าเวิลด์คัพ นะครับวันนี้อิหร่านกับอเมริกาฮูสกอร์ให้เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ใกล้เคียงกับผมนะครับถ้าเป็น rate เสมอเนี่ยผมมองว่าคู่นี้มีโอกาสเสมอแต่ว่าผมขออนุญาตเชียร์อิหร่านดีกว่านะครับฟอร์มยอดเยี่ยมกว่าเยอะให้ลองอิหร่านอยู่ rate ประมาณสักครึ่งครบลูกเชียร์ได้ครับ เดี๋ยวเรามาทวนกันดูอีกรอบนะครับคู่แรกผมให้เชียร์อังกฤษนะครับคู่ปรับตลอดกาลของเวล rate ต่อครึ่งครบลูกเชียร์ได้ครับ คู่ที่สองเชียร์กังหันลมเนเธอร์แลนด์นะครับวันนี้จะถล่มเจ้าภาพ rate ต่อลูกครึ่งครับ คู่ที่สามผมเชียร์เอลซัลวาดอร์นะครับ rate เสมอครับและคู่สุดท้ายเชียร์อิหร่านนะครับ rate รองประมาณสักครึ่งลูกให้เชียร์อิหร่านลองอิหร่านได้ครับ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นทีเด็ดฟุตบอลโลกสี่คู่นะครับที่คัดมาให้เพื่อนๆกันทุกวันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับฝากคอมเมนต์กันมาได้นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ